มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย วิทยาลัยสงฆ์เพชรบุรี เสนอ
คลิปวิดีโอนี้เป็นส่วนหนึ่งของวิชาการประชาสัมพันธ์เชิงพุทธ ซึ่งกำหนดให้นิสิตได้จัดทำคลิปวิดีโอ นำเสนอเรื่องราวการเดินทางไปศึกษาที่มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย วิทยาลัยสงฆ์เพชรบุรี นำเสนอรองศาสตราจารย์ ดร.พิเชฐ ทั่งโต
จัดทำโดยพระศักดิ์ดาปิยธมฺโมเลขที่ 18 และพระณิชพล พลญาโณเลขที่ 19 ที่นี่ก็เป็นสถานีรถไฟอำเภอสามยอดนะครับ เวลาในขณะนี้ก็ประมาณ 5:50 นะครับ จริงๆแล้วการเดินทางก็ออกมาก่อน 5:50 ครับ ออกจากวัดก็ประมาณ 5:00 หรือ 5:00 เศษๆนะครับ ก็จะมาถึงสถานีรถไฟประมาณ 5:30 กว่าๆ มารอซื้อตั๋วนะครับ รถไฟก็มาถึงแล้วจอดแล้วเราก็ขึ้นไปบนรถไฟก็จะมีที่นั่งของ พระภิกษุสามเณรนะครับ จะเป็นโบกี้สุดท้ายของขบวนนะครับ ในทางกลับกันนะครับ ขากลับเนี่ยจะเป็นโบกี้แรกของขบวนนะครับ บรรยากาศยามเช้าครับ การก่อสร้าง ทางรถไฟรางคู่นะครับ ก็กำลังดำเนินการยังไม่แล้วเสร็จ การเดินทางโดยรถไฟนี้ก็จะช่วยให้ ประหยัดค่าใช้จ่ายในการเดินทางนะครับ ถ้าเราเดินทางโดยรถตู้ก็จะอยู่ที่ 120 บาท หรือ 130 บาทนะครับ จากอำเภอสามยอดมาจังหวัดเพชรบุรี แต่ถ้าเดินทางโดยรถไฟนี้ ราคาของฆราวาสทั่วไปก็อยู่ที่ 22 บาทนะครับ จาก สามยอดมาเพชรบุรี แต่พระภิกษุสงฆ์ก็อยู่ที่ 11 บาทครึ่งราคานะครับ เรากำลังเข้าสู่เมืองเพชรนะครับ ที่เห็นนี้ก็จะเป็นแม่น้ำเพชรบุรีนะครับ แม่น้ำสำคัญของจังหวัดเพชรบุรีนะครับ วิถีชุมชนข้างทางนะครับ วิถีคนเมือง ถึงแล้วนะครับ สถานีรถไฟเพชรบุรีนะครับ
ขบวนรถซึ่งอยู่ในชานชาลาที่2นะคะเป็นขบวนรถธรรมดาที่252รับส่งผู้โดยสารจากสถานีประจวบคีรีขันธ์ไปทางสถานีธนบุรีค่ะ
เมื่อมาถึงสถานีรถไฟจังหวัดเพชรบุรีแล้วนะครับ เราก็จะนั่งรถเล้ง เป็นรถเล้งประจำเมืองเพชรบุรีนะครับ ไปสู่มหาวิทยาลัยสงฆ์เพชรบุรีนะครับ โชเฟอร์ก็จะพาเราไปในอัตราค่าจ้างที่ 70 บาทถึง 100 บาทนะครับ ใช้เวลาการเดินทางก็ไม่ถึงครึ่งชั่วโมงนะครับ ถ้ารถไม่ติด ถึงแล้วนะครับ มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย วิทยาลัยสงฆ์จังหวัดเพชรบุรีครับ นี่จะเป็นตั๋วนะครับจำนวน 3 ปีที่เดินทางมา
ท้ายที่สุดนี้ขอความสุขความเจริญจงมีแก่ท่านผู้ชมทุกท่านขอเจริญพร